ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับอาจารย์ปุ้ยติวเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์ปุ้ยจะมาสอนในหัวข้อการคำนวณ การตัดสินใจการลงทุนโดยใช้เครื่องมือ NPV หรือมูลค่าปัจจุบันสุทธิค่ะ ค่ะ วันนี้มาเริ่มเลยนะคะ ทีนี้โจทย์อาจารย์ก็สมมุติว่า มีโครงการหนึ่งโครงการนะคะ ลงทุนด้วยเงินลงทุนจำนวน สองพัน บาท โดยมีกระแสเงินสดรับสุทธิ จำนวน ห้า ปีดังต่อไปนี้ค่ะ อ่าครูก็จะมาเขียนก่อนเลยนะคะ เงินลงทุนเริ่มแรก โดยเงินลงทุนเริ่มแรกนี้นะคะ มันจะเริ่มต้นจ่ายเมื่อปีที่ศูนย์จำนวน สองพัน บาทค่ะ โดยมีระยะเวลาในการดำเนินโครงการทั้งหมดนะคะจำนวน ห้า ปี ระยะเวลานะคะ ในที่นี้เราใส่ n ค่ะ เป็นตัวแปรนะคะ คือ ห้า ปี และมีกระแสเงินสดสุทธินะคะ ที่รับเข้ามาเรียกว่า cash flow นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ปีดังต่อไปนี้ค่ะ ขออันนี้อาจารย์ขอโทษนะคะ อาจารย์ต้องเขียน n ค่ะ อ่ะ ปีที่หนึ่งเท่ากับ หนึ่งพัน บาทค่ะ ปีที่สองนะคะ นักศึกษา แปดร้อย บาท ปีที่สาม ห้าร้อย ปีที่สี่ สามร้อย และปีที่ห้านะคะ ปีสุดท้ายมีกระแสเงินสดเข้ามา หนึ่งร้อย บาท ดังนั้นในการคำนวณ NPV สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับนักการเงินนะคะ ก็จะต้องเปิดตารางอะไรคะ พี วี ไอ เอฟ พี วี ไอ เอฟ เอ เอฟ วี ไอ เอฟ และ เอฟ วี ไอ เอฟ เอ แต่ในที่นี้ในการคำนวณมูลค่าเงินปัจจุบันสุทธินะคะ ต้องเปิดตารางนี่เลยค่ะ ตาราง พี วี ไอ เอฟ ค่ะ นี้ตาราง พี วี ไอ เอฟ อาจารย์ขอกำหนด อัตราผลตอบแทนที่ผู้ลงทุนจะได้รับเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ I นะคะ เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้อาจารย์ก็จะเริ่มไล่จากตารางตรงนี้นะคะ นักศึกษาเห็นไหมคะ ตารางตรงนี้นะคะ เริ่มเอานิ้วนะคะ ไล่มาทางด้านซ้ายมือของอาจารย์นะคะ หรือขวามือของนักศึกษา ไล่มาตรงนี้นะคะ อยู่ลำดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ แล้วไล่ลงมาในแนวตั้งค่ะ จุดศูนย์ จุดเก้าศูนย์เก้า จุดแปดสองหก จุดเจ็ดห้าหนึ่ง ไล่ลงมาจนถึงลำดับที่ห้า N ที่ห้านะคะอ่ะ อาจารย์เขียนหัวตาราง พี วี ไอ เอฟ สิบเปอร์เซ็นต์ N งวดตรงนี้นะคะ เริ่มจากปีที่หนึ่งค่ะ จุดเก้าศูนย์เก้า ปีที่สอง จุดแปดสองหก ให้มันอยู่ตรงบรรทัดกันแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ จุดเจ็ดห้าหนึ่ง ต่อมาปีที่สี่ จุดหกแปดสาม และปีสุดท้ายปีที่ห้า จุดหกสองหนึ่ง อ่า ให้มันอยู่ตรงบรรทัดกันแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เอา ซี เอฟ หรือกระแสเงินสดนะคะ คูณกับช่อง พี วี ไอ เอฟ ที่เราเปิดอัตราผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่า ทีนี้ต่อมา อันนี้คือ พี วี รายปีค่ะ อ่า พี วี รายปีในที่นี้หมายความว่าเงินปัจจุบันสุทธิรายปียังไม่สุทธิของทั้งหมดนะคะ ให้นักศึกษาเอาช่องนี้ค่ะ คูณกับช่องนี้ ช่องนี้คูณกับช่องนี้นะคะ แล้วเท่ากับช่องนี้ อ่ะ เริ่มค่ะ อ่ะ อาจารย์บอกให้นักศึกษาหยิบเครื่องคิดเลขหรือโทรศัพท์มือถือขึ้นมาค่ะ ในที่นี้อาจารย์จะหยิบโทรศัพท์มือถือนะคะ มากดคำนวณค่ะ เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเวลากด อ่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะ หนึ่งพัน ค่ะ คูณจุดเก้าศูนย์เก้า จุดเก้าศูนย์เก้า ดังนั้นคุณได้กระแสเงินสดรายปีที่หนึ่งเท่ากับ เก้าร้อยเก้า บาทค่ะ อ่ะ ทีนี้ต่อมาไล่ลงมาเรื่อยๆค่ะ แปดร้อย คูณจุดแปดสองหก แปดร้อยนะคะ คูณจุดแปดสองหก จะได้เท่ากับ หกร้อยหกสิบจุดแปดศูนย์ ต่อมาค่ะ ห้าร้อย คูณจุดเจ็ดห้าหนึ่งนะคะ จะได้เท่ากับ สามเจ็ดห้าจุดห้าศูนย์ ปีที่สี่ค่ะ ทำเหมือนเดิม สามร้อย คูณจุดหกแปดสาม หนูก็จะได้เท่ากับ สองร้อยสี่จุดเก้าศูนย์ และปีสุดท้ายค่ะ หนึ่งร้อย คูณจุดหกสองหนึ่ง จะได้เท่ากับ หกสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ ทีนี้หนูได้รายปีครบแล้วนะคะ ปีที่หนึ่ง ปีที่สอง ปีที่สาม ปีที่สี่ ปีที่ห้า หนูก็เอามารวมกัน โดยเอา เก้าร้อย บวก หกร้อยห้า หกร้อยหกสิบจุดแปดศูนย์ บวก สามเจ็ดสิบ สามร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้าศูนย์ บวก สองร้อยสี่จุดเก้าศูนย์ และตัวสุดท้ายบวก หกสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ ได้คำตอบคือเท่าไหร่คะ อาจารย์เขียนปีกกาไว้ตรงนี้นะคะ บวกพร้อมกันเลยค่ะ หกหกศูนย์จุดแปดศูนย์ บวก สามเจ็ดห้าจุดห้าศูนย์ บวก สองศูนย์สี่จุดเก้าศูนย์ เท่ากับ สองพันสองร้อยสิบสองจุดสามศูนย์ ทีนี้ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าเงินที่นักศึกษาลงทุนอยู่นะคะ แต่ทีนี้ คุณก็ต้องเอามาลบเงินลงทุน เงินลงทุนในที่นี้คือเงินลงทุนเริ่มแรกที่เราเริ่มลงทุนไปยังไม่ได้มีผลกำไรตอบแทนมา นำตัวเลขนี้นะคะ ตัวนี้ตัวนี้ค่ะ สองสองหนึ่งสองจุดสามศูนย์ ลบด้วยค่ะ นี่ค่ะ สองพัน เงินลงทุนเริ่มแรกนะคะ นักศึกษาจะได้ NPV เท่ากับเท่าไหร่คะ อันนี้ไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขเลย สองร้อยสิบสองจุด สามศูนย์ บาท หน่วยคือเป็นบาทค่ะ ทีนี้ เวลาเราตัดสินใจลงทุน นักศึกษาจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำยังไงเราถึงจะตัดสินใจลงทุนได้ กฎของ NPV หรือมูลค่าปัจจุบันสุทธิก็คือ ถ้าค่า NPV มากกว่า หนึ่ง อาจารย์ขอโทษค่ะ ถ้าค่า NPV มากกว่า ศูนย์ หรือไม่ติดลบ นั่นหมายความว่านักศึกษาควรที่จะตัดสินใจลงทุนค่ะ ค่ะ ในที่นี้ หากมีกรณีสองโครงการให้เปรียบเทียบกัน เช่น NPV โครงการที่หนึ่งได้เท่ากับ สองร้อย NPV โครงการที่สองได้เท่ากับ สองร้อยสิบสองจุดสามศูนย์ นักศึกษาจะต้องเลือก NPV ที่มากที่สุดก็คือโครงการ B เพื่อที่จะตัดสินใจลงทุนให้ได้ผลตอบแทนมากที่สุดค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ที่อาจารย์ยกตัวอย่างไปก็ขอให้นักศึกษาอ่าเก็บเอาไปคิด แล้วก็ไปฝึกฝนทำแบบฝึกหัด กันมากๆนะคะ ครั้งต่อไปอาจารย์จะมาสอนเครื่องมือ ชิ้นที่สองก็คือเครื่องมือ Payback Period ระยะเวลาคืนทุนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย